Have a pen. I have an apple.
แอปเปิลพ่อไงสัตว์
ข้างในไม่มี
เอ้าแล้วอีกคนนึงไปไหน
อ้าว
เอ้า แล้วเพื่อนนายไปไหนอะด็อกกี้อะ เอ้ามาแล้วมาแล้วมา
จ็อกกี้อยู่นี่
เอาเขาไปเขาไปดูในรถดิเขาไปดูในรถเมื่อกี้มีอยู่
เหลือไอ้แคตตี้อ่ะ
ในรถอะในรถ
เฮ้ยเดี๋ยวผมทับโฮมแล้วดิสดีกว่า
เฮ้ยอาร์ติเวทคอมมิ่งอยู่ไหน
แล้วไปเปลี่ยนชื่อ
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงทับโฮมแล้วดิสเปลี่ยนชื่อก่อน พี่จอนเดี๋ยวทีวีมานะพี่
ทำไมอะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อก่อน
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเตรียม list เลย
นี่มันอะไรอ่ะ
เออเออมึ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เนี่ย
งไปมึงออกไปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่
นี่มันอะไรวะเนี่ยฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวน้องผมมาเดี๋ยวรอก่อนนะป้าแป๊บนึง
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน skin เนี่ย
โอ้ย
อ้าวเคียวออกไม่
เออ
ก็เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาแป๊บนึงเดี๋ยวเข้ามา
โอเค
มีกี่คนนะสองคนเองเหรอ
ฮะ
มีกันสองคนเองเหรอ
มีไอ้นี่ด้วย
เออ
เฮ้ยเอามา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชื่อคอมบิ้งอ่ะ
เออเข้ามาเข้ามา เข้ามาแล้วฆ่ามัน
จริงๆเราชื่
ไม่มันอยู่ในนั้นแล้ว
อโนสองจริงๆเราชื่อโนสอง
เฮ้ยเดี๋ยว เอาผ้าปิดปากออกก่อน
เร็วเร็วฆ่ามันเร็วคิว มาฆ่ามัน เดี๋ยวกูจะไม่ฆ่ามันนะกูจะยืนในนี่ไว้ยืนเป็นกำลังใจ มึงมาฆ่ามันเก็บสองเลยไอ้สัตว์เร็ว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  เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วกู ผมชื่อ number one แป๊บนึง
เก็บมันสองตัว
เฮ้ย number one number one number one
ยิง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 มันอยู่ในรถอะยิงมันเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิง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  ไอ้เหี้ย ฆ่ามันฆ่ามัน
แป๊บนึง เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยคนขำเลยสัตว์เอ้ย ไอ้คิวมันมาแล้วมัน
เฮ้ยมันมีคนอยู่
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ข้างบน
บนนี้นะ
กูยังไงกูยิงมึงไม่ตายคิว
ยาก
ลงมาสองตัวเลยสองตัวเลยลงมาลงมาลงมา
แตก
ไอ้เหี้ยสะใจไปสัตว์ แล้วเราก็เก็บของแล้วก็ดิดออกครับไปไปไปดิดออก คิวมึงลงมาเก็บของดิคิวมึงลงมาเก็บของเร็ว
พี่เก็บไปเลย
เร็วไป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 
เก็บไปเลยโอ้ลืมเปลี่ยนชื่อ stream ชิบหายแล้วกู
ดอลลาร์คิวกูไปละไอ้สัตว์ ออกเลยออกเลยออกออก ออกออก ไปแล้ว
ตี
กูไปแล้ว I am the fat แล้วสัตว์เอ้ย
ไป
ผีแม่งตามโหดชิบหายเลยสัตว์ ไอ้ด็อกกี้ DP มาหาพี่วะ
ผมดีแล้วเนี่ย
เออมึงรีบเอาไปก่อนเลย เดี๋ยว
number one
แม่งงงเลยเฮีย กูต้องรีบออกอะไอ้สัตว์เอ้ย